กุญแจบ้าน มัน ฝืด เป็นสนิม ใช้ WD-40 เนี่ยแหละ ล้าง ผมล้างไปรอบหนึ่งแล้ว สิ่งสกปรกออกเต็มเลย เดี๋ยวฉีดให้ดูอีกรอบ เนี่ยหยดออกมาแล้ว สนิมทั้งนั้นเลย ฉีดเข้าไปทุกรู ฉีดแบบไม่ต้องไปห่วงมัน ก็หาผ้านะ เช็ด เพราะว่ามันมันเห็นไหม ดำเป็นรอยสนิม ผมล้างไปหลายรอบแล้วก่อนถ่าย แล้วก็ ล้างให้ดูอีก แต่ว่าเวลาใช้มันจะมันทั้งหน่อยนะ ก็หาผ้าเช็ด วันเดียวก็หายแล้ว กุญแจประตูรั้วมันโดนฝน ใช้ได้ทุกยี่ห้อ